ถึงเวลาแล้วที่จะบอกให้โลกรู้ถึงคุณภาพความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์อินทรีย์ที่เกิดจากความตั้งใจของเกษตรกรและผู้ประกอบการไทย เราจะมีวิธีแสดงเครื่องหมายรับรองมาตรฐานเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์อย่างไร เพื่อสื่อสารความน่าเชื่อถือไปยังผู้บริโภคได้ถูกต้องและชัดเจนที่สุด เกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่ได้รับใบรับรองมาตรฐานเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สามารถแสดงเครื่องหมายรับรองมาตรฐานเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์หรือ Organic Thailand ให้เห็นได้ง่ายและชัดเจนไว้บนสินค้าหรือบนสิ่งบรรจุ หีบห่อ สิ่งหุ้มห่อ สิ่งผูกมัด รวมไปถึงป้ายของสินค้า สถานประกอบการ หรือเอกสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ โดยเครื่องหมายดังกล่าวจะมีคำว่า Organic อยู่เหนือคำว่า Thailand มีเส้นคั่นกลาง พร้อมรูปวงกลมซ้อนอยู่ด้านหลัง เยื้องไปทางซ้าย ใต้อักษรมีลายเส้นสามเส้น และทั้งหมดอยู่ในกรอบวงกลม โดยมีคำว่า ผลิตภัณฑ์อินทรีย์ ตรงแนวขอบด้านล่าง เครื่องหมายรับรองนี้สามารถแสดงในขนาดหรือสีใดก็ได้ ในสัดส่วนที่ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ทั้งนี้จะต้องระบุรหัสไว้ภายใต้เครื่องหมายรับรองมาตรฐาน ให้เห็นได้ง่ายและชัดเจนเช่นกัน ดังตัวอย่างนี้ โดยรหัส กส ศูนย์สาม หมายถึงชื่อผู้ประกอบการตรวจสอบมาตรฐาน ซึ่งในที่นี้คือกรมวิชาการเกษตร เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ หมายถึงรหัสมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ให้การรับรอง ซึ่งในที่นี้คือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และ หนึ่งศูนย์เก้าเก้าสี่หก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  หมายถึงชื่อผู้ที่ได้รับใบรับรอง แล้วสินค้าเกษตรของเราจะสามารถแสดงเครื่องหมายรับรอง Organic Thailand ได้หรือไม่ พิจารณาง่ายๆ จากตัวอย่างต่อไปนี้ หนึ่ง แบบผลสด เช่น มังคุดที่มาจากแปลงที่ได้รับรองตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ควบคุมการบรรจุและรักษาความเป็นอินทรีย์ตลอดห่วงโซ่การผลิต สอง แบบแปรรูป มีสองกรณี กรณีที่หนึ่ง สามารถแสดงเครื่องหมายรับรอง Organic Thailand ได้ โดยผลิตภัณฑ์จะต้องมีส่วนประกอบที่มาจากการผลิตแบบอินทรีย์ตั้งแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เช่น ผลิตภัณฑ์มังคุดอบแห้ง จากส่วนประกอบ เมื่อคำนวณสัดส่วนโดยไม่รวมน้ำและเกลือแล้ว ผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนประกอบที่มาจากการผลิตแบบอินทรีย์อยู่ตั้งแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ดังนั้น เราสามารถแสดงข้อความว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ และแสดงเครื่องหมายรับรอง Organic Thailand ได้ กรณีที่สอง สามารถแสดงข้อความเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ได้ โดยห้ามแสดงเครื่องหมายรับรองในผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบจากการผลิตแบบอินทรีย์ตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์สับปะรดกระป๋องในน้ำเชื่อม เมื่อคำนวณสัดส่วนโดยไม่รวมน้ำและเกลือแล้ว จะเห็นว่ามีส่วนประกอบจากการผลิตแบบอินทรีย์ตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถแสดงเครื่องหมายรับรอง Organic Thailand ได้ แต่ยังสามารถใช้คำว่า ผลิตภัณฑ์มีส่วนประกอบจากผลิตผลอินทรีย์ ระบุไว้ที่สินค้าได้ ทั้งนี้สำหรับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในระยะการปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ ให้ใช้คำว่า ผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ช่วงปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ เราจึงสรุปได้ว่า ผลิตภัณฑ์ที่สามารถแสดงเครื่องหมายรับรอง Organic Thailand ได้ จะต้องมีส่วนประกอบที่มาจากการผลิตแบบอินทรีย์ ตั้งแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และห้ามแสดงเครื่องหมายรับรอง Organic Thailand แต่สามารถแสดงข้อความกล่าวอ้างว่าเป็นอินทรีย์ในสองกรณี คือ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์มีส่วนประกอบจากการผลิตแบบอินทรีย์ ตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในระยะการปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ ให้ใช้คำว่า ผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ช่วงปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ นี่ก็เป็นหลักการง่ายๆ ที่จะทำให้เกษตรกรหรือผู้ประกอบการ สามารถแสดงเครื่องหมายรับรอง Organic Thailand ได้อย่างถูกต้อง ส่วนผู้บริโภคก็สามารถเลือกซื้อสินค้าเกษตรอินทรีย์ได้อย่างวางใจ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสมัครขอรับรองเกษตรอินทรีย์ได้ ตามช่องทางเหล่านี้